กินข้าวยัง
กินข้าวเร็วนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
กินกินอีกอิ่มอิ่ม
โอเคโอเค
ไหนข้าวอยู่ไหนเนี่ย
นิดหน่อยหิวไหม หิวไหมจริงๆ
หิวมาก จริงๆ
หิวมากโอเค จินนี่นิดหน่อยหิว นิดหน่อย ทุกคนทุกคนชาลี say จินนี่สวยมากจริงๆ ทุกคน ทุกคนชาลี say จินนี่สวยมาก <laughs> ชาลีตอนนี้ we together กินนิดหน่อยทุกคนจินนี่นิดหน่อยไลฟ์สบายสบาย โอเคไหม นิดหน่อยนิดหน่อยไลฟ์ just สบายสบาย talk just นิดหน่อยสบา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 ยนิดหน่อยนิดหน่อยโอ้
Me. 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 Me? You me? You superstar dog me? You famous dog me? มีสวัสดีค่ะอินดิตี้ไดรจาค่ะฉันชื่อนูฮิว มี สวัสดีค่ะอย่าไป มีเล่นกับฉันหน่อย มี เล่นกับฉันหน่อย อย่าไปมี ระวังมี มี เล่นกับฉันหน่อย อยากไปมี ฮะ ซูเปอร์สตาร์ดอก
พรุ่งนี้ number one
จริงๆสัญญา
yes สัญญาสัญญา
โอเค 약속จริงๆพรุ่งนี้จินนี่
ยักษ์ซก จริงๆโอเค
again tell
ที่นี่ สวยมาก
จริงๆ
จริงๆอยู่แบบ อะไรนะ before สวย
More more
more now more สวยมากๆแล้วก็
ใช่
ลงเครื่องบินมานี่สวยยิ่งสวยเลย
ใช่ ใช่
ใช่สวย
ใช่
สวยน่ารัก
ใช่
จริงๆ
จริงๆฉันก็รู้เหมือนกัน
ขำอะไรขำขำเว้ยแล้ว Your sister where
อ่า
Your sister very สวย where
จินนี่ sister
Yeah ทีนี่ sister
จินนี่ sister
สวยมากๆ
จินนี่ sister จินนี่ more more สวย
No no your sister number one เลย
จินนี่ number zero
เจโรเจโร กินข้าวแล้ว
กินนิดหน่อยนิดหน่อย
อุ้ยกินอะไรเผาอยู่ตรงไหนเนี่ย
นิดหน่อยโอเค
กินอะไรเผาอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่ค่ะ
โอ้โห
ชาลี say จินนี่ number zero number one my sister จริงๆ
Yeah number one your sister
number zero
your sister <laughs> สวยมาก
Number zero my sister number one my sister จินี่ Number zero my sister. Number one my sister. จินนี่ 찰리 number zero my sister. Number
Number
one my sister. จินนี่ number what number?
Your sister น่ารักมาก
아이.
สวัสดีครับ
ว้า
สวัสดีครับนี่ first time nice to meet you นะ
Nice to meet you.
Meet you
อินดิตี้ไดรู้จัก
Nice to meet you
มา
นี่ชื่อหิว
หิว
หิวเบส
ฉันชื่อนูหิว
หิวชื่อเบส
Yes, I know ชื่อ best very famous มากๆ
No famous no famous
Very famous มากๆหิวนะวันนี้ can't sleep ทุกคนหิวจริงๆ can't sleep มากๆค่ะว้าวซูเปอร์สตาร์ค่ะจริงๆ
No นี่ซุปเปอร์สตาร์
Famous
ซุปเปอร์สตาร์
อ่ะไม่ซูเปอร์สตาร์จริงๆใช่มากๆทุกคนวันนี้ many clip matching please.
ตื่นเต้น
Yes.
ตึกตึกตัก
뚝딱
Yes ตึกตัก
뚝딱 뚝딱 จริงๆวันนี้จริงๆ
Today เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อย
เหนื่อย
Today tired
Tired? My tired จริงๆ Today my tired มีความสุขมากๆจริงๆเฮ้ย
โอ้ โอ้ยสวย
ว้าว
ตรงนั้นอะวันเกิด
ป้าป้าขอบคุณค่ะว้าว
จำไม่ได้จำไม่ได้
ป้าขอบคุณมากๆค่ะว้าวซูเปอร์สตาร์ all superstar ของจินนี่ซูเปอร์สตาร์ไซตามะซูเปอร์สตาร์เบสต์ซูเปอร์สตาร์กงฮิมซูเปอร์สตาร์
นี่
ฮิวซูเปอร์มาร์เก็ต
คุณขิง can dive fall in water จริง
In boat now?
Okay.
คุณขิงแบบโชว์
I
everyone
But the now
want
but the now
จัง
I want Instagram ID.
can yeah can dive
I want Instagram
เนี่ย
Oh my god, Saitama now.
Instagram ID. Yeah.
Oh my god. Woo!
Because I have my boyfriend.
Ah, don't have, don't have, don't have follow.
<laughs> Gong Him have boyfriend. Saitama.
Everyone, I have my boyfriend.
<laughs>
So handsome.
ไซตามะจีบได้ไหมไซตามะจีบได้ไหม
น้องกลับกันนะ
And
Beautiful.
oh.
<laughs> 저기 솔저 어딨지? 찐니 broken. 찐니 어디 갔지? Where? 찐니 broken. Soldier. Soldier where? Where soldier? 찐니 Where soldier? อะไร 찐니 broken where? 찐니 soldier broken where? จริงๆอะไร ทุกคน where จินนี่ where <laughs> my broken จริงๆ where นะคะทุกคน this อะไร where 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 ทุกคนสเก็ตบอร์ดอ่า this ค่ะอ่า this ค่ะ Long time no see. Long time no see. จริงๆ long time no see. สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจีนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจีนี่ค่ะ Long time no see นะคะ สเก็ตบอร์ด Yes สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดใช่กุ้งคิงสเก็ตบอร์ดสวัสดีค่ะ อินทิที่ไทยรู้จักค่ะไซตามะมวยไทยมากๆไซตามะไม่เก่งคิว more เก่ง
No, you.
Hey, Papa King say we are ready swim.
What?
Papa King say you ready swim ready?
Okay,
Why?
Really go to go play.
จินนี่สเก็ตบอร์ด
ฮะ
จินนี่สเก็ตบอร์ดสเก็ต
สเก็ตบอร์ด good good good
จินนี่สเก็ตบอร์ด
Boxing very เก่งเยอะ
จินนี่ boxing ไม่เก่งมาก
จินี่จิ
อันนี้เก่งเยอะ
เก่งมาก
ไว้เก่ง
เก่งมาก
ไซตามะเก่งมากฮิวเก่งมากจินนี่
ทำไมฮิวเก่งอ่ะ
เก่งมาก
ทำไมอ่ะ
กินได้ทุกอย่างเลยนะ
จริงเหรอ
ไม่แพ้อะไรเลย
โอ้โหแต่ทำไมยูนี่
ช่วยด้วย
สุดยอดจริง
ช่วยด้วย
Why you เก่งอ่ะ
ฮิวเก่งโอ้ you got my type.
Everyone say
ว้าว
Yeah.
เขียว
<laughs>
Okay, sure. Oh.
เจนนี่ <laughs> เจนนี่เก่งที่สุดจริง
My sister ไม่กิน
จริงเหรอ
ๆจริงเนาะเจนนี่ strong เจนนี่
เจนนี่ strong ไหนเจนนี่
มาม่าเจนนี่สเก็ตบอร์ด
จับรถ go
ช่วยด้วย
กิฟ
어떡해 เจนนี่
อะไรหรอ
จินนี่สเก็ตบอร์ดจินนี่สเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดช่วยด้วย
กิฟ
จิน
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ด
Good good
Good good.
Very good.
แฟชั่นแฟชั่นสเก็ตบอร์ด
Very good.
ช่วยทำลายสเก็ต
สเก็ตบอร์ด
ลายเซ็น
Wakeboard wakeboard อันใหม่
Oh my god, no, I'm dying.
จริงจริงจริง
Many, many FC kill me.
Oh my god.
อ่ะปุ้ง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 เลย
อ่ะปุ้ง
100 time นะ
100 time.
อ่ะไป go.
Okay.
แรงแรง no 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 not funny จริงจริงจริงเร็วเร็วเร็ว
I'm dying. Many, many
Not die เร็ว
Okay.
จริงจริงโอ้ strong strong ใส่น้ำมันแรงแรง strong strong
โอ้
เอา strong strong
ใช้มือ
Only one maximum you เลยเอามา maximum เร็วเร็ว
ไซตามะใจ
แรงแรงจริง
ไซตามะใจเย็น
ได้มาเลย
แรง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  maximum maximum จริงเร็ว
ใจมาใจเย็น
แรง
วันนี้
แรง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 
วันนี้
เอาแบบ maximum เลยเร็วเออไป
ว้าว
วันนั้นได้ทำเร็วเร็วเร็ว
Full power full power
Full power full power
เหงื่อแตกเอาวันให้ได้ทำ again ไปเร็วเออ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 
อ๋อจริงจริง
มาชาลี one time
โอ้
เร็ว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 
โอเคโอเคโอเค
เร็วอ่ะ one one
โอ้ no no ขึ้นลงขึ้นลง
โอ้ยมือผมไม่ดีถ้ามือ
โอ้ย
จกเกิมจกเกิม
ครับผมอุ้ย
จกเกิมจกเกิมเกิมจกเกิมจกเกิมเร็วเร็ววันให้
Call police call police
อ่ะอ่ะมาเห็นทำแรงแรงสุดแรงแรงแรง maximum max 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 มาสบายสบายจกเกิม
ทุกคน Call police ทุกคน call police
สบายสบาย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
อายุไหน
good body อ่า
ไหนยุ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้
ซ้ำซ้ำ
โอ้ยชาลีนี่พูดน่าดี
โอ้
แต่ท่าน now hand not good ละ
ว้าว Power is amazing.
Not cannot อันนี้กูด
Broken.
เบสเพราะว่าซ้ายผมหนักกว่าเยอะเนาะ
ใช่ซ้ายที่หนักกว่า
จะได้ซ้าย
I'm
โอ้ทุกคน call police call police everyone. I'm really really full power everyone. Really really full power จริง
ไหน can show โจกึม
อ่ะโอเคจก
เลิกลักมาก เลิกลักมาก ดูไม่ออกเลยนะ เหมือนแบบเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างอะ
ๆจริงๆ full power
เลิกลักมาก
จริงๆ
ลกกับลกแอ
จริงๆ full power ชาลี brother.
เอาหยิบไม่ได้
ไปเดี๋ยวเล่นกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้น้องๆ
นี่เราให้ต่อย
สบายสบาย you not strong.
어 เก่ง strong.
You not strong.
아 들어달라고.
아니 아니 거절.
아.
오케이.
You
I'm ready.
Not strong.
에? 안 돼, I'm my first mean, why punch?
มา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ได้หนูกูจริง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 
จริง โอเคฮิวจริงๆ no smile จริงๆ
อ่ะจริงกู
ทุกคน call police
สบายสบาย
Call police ทุกคน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไม่เป็น
จริง
จริงจริง
ไม่เป็นไร
ไม่
No, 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 no. ทุกคน call, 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 call police, call police. ทุกคน call police everyone.
Oh my god.
ระวัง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 
ระวังระวัง
ว้าว
ไม่ได้ไม่ได้
อย่านะ อันเนี้ยจริงๆ you very เก่งไว้นี่ talk talk talk
ไม่เป็นไร
ไม่ talk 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 จบกึม talk จบกึม Why you very เก่ง you don't say with everyone อ่ะ
จินี่ full power.
จินนี่แกล้งนี้จริงๆเก่งมาก
ใช่ฉันก็รู้เหมือนกันจีนี่ finish ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อต่อจีนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
오.
ดูคนสวยต่อย
오, 잘하는데. 오케이.
โอเคไม่เป็นไร
สวย
สวย
สวยสวยสวยน้องน่ารักกันมากดีใจได้เจอไซตามะอ่อนแอมากเลยมาดูดิเหงื่อแตกคาหัวแล้วเนี่ย ดูดิอยู่
ไม่เป็นไร
โจกึมสตอง
야, 링 strong.
คิกคิกโชว์ดิ
킥.
คิก
ว้าวสุดยอด
นี่โดน
สุดยอด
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 ต้องบอกว่าคือมันร้อนมาก ร้อนมาก เดี๋ยวให้น้องๆตากแอร์
ไซตะไว้ไซตะว่าทุกคนแมนี่ว่า
นี่ใช่ไหมคลิกนี้ดิอ่ะ
สุดยอดไหมสุดยอดไหมจีนี่
ไม่เก่งไม่เก่ง
เป็ด
어, no.
อาเบ้เบ้เตะเล่น
ไม่เก่ง
오. Oh my god.
โอ้
와. 와.
Strong มาก
와.
พูดนะ
아, elbow.
นี่น้อยตกใจ
โอเคโอเค
Exercise finish.
หรือว่า
โอ้ไม่เก่งไม่เก่ง
สบายสบายเอา
ไซตามะแรงๆอีกไซตามะ
ไซตามะสู้
Full power, full power.
ไซตามะสู้สู้สู้
ว้าวหล่อมากเก่งมาก
หล่อมากเก่งมาก
จินนี่ไม่เป็นไรจินนี่ไม่เป็นไร
ใส่ธรรมะเหงื่อแตก
จินนี่ไม่เป็นไร
โอเคไซตามะสู้
จินนี่ไม่เป็นไร
어. Next time
แต่ว่ากล้ามสวยมาก
นี่เดี๋ยวรอก่อนเขาจะไปซ้อมกับซุปเปอร์เล็กนะ
ใช่
โอ้จริงเหรอ
ใช่
다음에 찰리 형에게 무에타이를 한번 배워보도록 하겠습니다.
야
กินข้าวมาเรียบร้อยนะ
จะสิงอยู่แล้ว
ครั้งหน้าผมจะลองเรียนมวยไทย
แม่ you ไปเรียนมาแล้วก็
จากพี่ชาลีดูนะครับ
มา punch ชาลี next time
ครับอ่ะครับผม
you ต้อง punch แล้วให้ชาลีเจ็บโจกึมโอเค
ครับผม
now you not strong
อ่ะครับผม
เอ๊ะ
<laughs> ทุกคน next time I'm study in Muay Thai Charlie brother everyone, yeah.
ครั้งหน้านี่เลยเฮียจริง everyday ชาลี with bed here
อ่ะจริงจริง
จริง but
โอ้
all face
Oh my god.
More critics Saitama.
ทุกคนจริงๆ I'm full power shot, full power shot. 너무 힘을 주고 때려서 얼굴에서 땀이 멈추지가 않습니다. จริงๆ full power.
เพราะว่าใช้แรงเยอะเกินไปเหงื่อก็เลยหยุดที่นั่นไม่ได้
ต้อง inside ว่าต้องมาแท็ก
ทุกคน
เพราะว่าใช้แรงเยอะเกินไป เหงื่อก็เลยหยุดที่นั่นไม่ได้ครับ
เดี๋ยวมา
จริงๆ Everyone, no clip upload. I'm Thai tonight. I'm Thai, okay? No clip upload. Okay, Charlie brother punch, no clip upload, okay? I'm Thai จริงๆ everyone.
เฮ้
Jinny want to die.
ถามเว้น
Oh my god.
I'm จริงๆ Thai. No upload. ขอโทษนะครับ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้จริงๆเหรอ
ขอโทษนะครับทุกคนขอโทษนะครับ
ไม่ต้องรอวันว่างๆคุณนี้ว่างคุณนี้ไปนู่น
Don't have upload, okay? สัญญาสัญญาสัญญา
For Charlie
อ่า yes
exercise
ช่างก็รู้เหมือนกันใช
ทั้งอารมณ์
Jump.
ฮอต่แล้ว เดี๋ยวให้น้องๆสบาย
โอเคจินนี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันเจนนี่ไม่เป็นไร
น่ากลัวมากจริงๆไม่เป็นไร
นะ now
โอเค
ๆไอก่อน
ทุกคน
ดูเหงื่อ ผมไม่รู้ว่าให้เพื่อนๆเห็นของจริงได้ยังไง ดูเลย โอ้โห next time you ต้อง strong more โอเค
ครับผม I'm ทุกวัน
เออ
study
And just
with
good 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 see you
and
โอ้แต่แขนใหญ่
training
when next when we come we shooting video น่ารักน่ารักวิดีโอ
อ๋อทุกคนครับ
นะ thank you มากๆไซตามะ
อยู่อีก 3 เดือน
Thank you so much.
เนี่ย you say bye bye in aircon เถอะ เดี๋ยวตาย
<laughs> ครับ ผม
worry you ตาย
โอเคทุกคนวันนี้ is my broadcast
Why you don't have water
finish
แบบเหงื่อภาษาเกาหลีอะไรวะ
and
Why you don't have same ไซตา มะ
see you tomorrow, everyone.
Outside very why
Tomorrow broadcast on ทุกคนวันนี้ very very สนุก everyone.
ผมไม่มี
Don't have upload. I know punch Charlie brother, okay? ทุกคน remember, don't remember.
โอ้โหโอ้ไม่ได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 ้ ตังค่าโซล่าเซลล์ไม่ได้นี่เดี๋ยว you no no เน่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 เดี๋ยวให้เป็นเปก่อนกลับเดี๋ยวพาผมไปกินข้าวอร่อยๆดีกว่า ทีนี้ you
ให้เลี้ยงข้าวให้น้องเลี้ยงข้าว
นี่ before you go to Korea you restaurant good good for Charlie โอเค Charlie want eat นี่คุณคิงไปด้วยไหมนี่นี่ you pay Charlie อะไรวะโอมากาเสะ
โอมากาเสะ
can โอเค
ใช่
เออโอเคไอ้แมวเอาไปก่อนอยู่วิ่ง เดี๋ยวให้ไปเลี้ยงโอมากาเสะแทน
อ่าเดี๋ยวบอกกับน้องให้
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนขอบคุณครับ
อ่าได้
ไปด้วยกันโอมากาเสะจริง ๆ แหมก็ว่าใครเอาซองอะไรมาใส่ในนี้
กว่าจะ
โอเค before go to Korea โอมากาเสะโอเค โอเค before go Korea โอมากาเสะ
อ๋อชาลีไปโคเรีย
ไม่ใช่ <laughs> ยังยังเดี๋ยว before you go Korea we eat โอมากาเสะจะได้วิดีโอน่ารักน่ารักเออจริงๆ thank you มากๆ today Jenny wait long time มากๆ
คอตก
ไม่เป็นไรจิน
ยิ่งมายิ่งสวย
โอ้
นี่ดูหน้าคนถ่ายด้วยนี่
โอมากาเสะสรุปแพงกว่าเดิม
เออ2 เท่า3 เท่า เออต้องขอบพระคุณคุณขิงมากด้วยนะครับ วันนี้ที่มาช่วยกันขายของ
สนุกสนุกมากเลยค่ะ
เออเดี๋ยวเราโอมากาเสะแพงกว่า3 เท่าเพราะว่าหลายคนโอเคเทชาลีโอมากาเสะ
โอเคโอมากาเสะ
What day
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ have meeting work
ทุกวัน จินนี่ทุกวันฟรีฟรีฟรีไม่เป็นไรสบายสบาย
เดี๋ยว before go thank you เนี่ยเดี๋ยวก็ให้ bye bye say hi with friend ก็ได้นะใช้วอลเลอร์เดี๋ยวตายก่อน thank you มากๆดีใจที่เจอมากๆนึกว่า
จินนี่สวยมาก
girl group มาคูบอน ดูสภาพพี่น้อง
แล้วดูทุกคนไม่ คือเนี่ย ตอนทุกคนมา girl group มาสภาพสองคน
ดู สภาพพี่น้องคือแบบว่า โอ้โห
โอ้โหออร่า
ต้องให้ ต้องขอเขาถ่ายรูปเดี๋ยวจินนี่
ออร่า
say bye bye with friend เดี๋ยวฉัน we inside eat สบายสบาย
โอเค โอเคทุกคนจินนี่ตอนนี้ live finish โอเคไหม
yeah โอเค
โอเคจินนี่ทุกคน ทุกคน
ทุกคนอะไร See you before go to Korea โอเค
โอเคโอมากาเสะ
we โอมากาเสะจริง ๆ
จริงๆ
แพงกว่าโซลาร์เซลล์4 เท่านะครับผม
จริงๆไม่เป็นไรแพงมากๆไม่เป็นไรแพงมากๆไม่เป็นไร
yeah เดี๋ยวเอาโอมากาเสะร้านแบบสบายๆน่ารักน่ารักพอ
เอาไม่สบายไม่เป็นไร
เออ
จริงๆแพงมากๆไม่สบายจริงๆ expensive แพงแพงแพงโอเค
อ่ะโอเค
แพงโอมากาเสะ
ไปกินหัวละ100,000
แพงมากๆจินนี่แพงมากๆไม่เป็นไร
ลิลลี่สปอนเซอร์
เออ โอ้โหไม่เป็นไร เราไปกินง่ายๆ ไปกินอะไรง่ายๆนะน้องๆกินข้าวกันกินง่ายๆถ่ายวิดีโอด้วยอยากถ่ายไอ้วิดีโอถังแก๊สนั่น
โอเคค่ะ
ถังแก๊ส
โอเคทุกคนจินนี่ live finish นะคะทุกคน ทุกคนจินนี่เก่งมาก ทุกคนจินนี่เก่งมากมากจินนี่เก่งไหม ทุกคนจินนี่เก่งไหม ทุกคนจินนี่เก่งไหมอ๋อลิลลี่ ลิลลี่สปอนเซอร์น้ำตาลสปอนเซอร์ ขอบคุณค่ะ เก่งมากค่ะ ทุกคนจินนี่เก่งไหม ทุกคนจินนี่เก่งไหมจริงๆจินนี่เก่งไหมชาลีใจดี ทุกคนชาลีใจดี ทุกคน สู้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  สู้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  ทุกคน จินนี่ เก่งมากมาก number one โอเคโอเค ชาลีใจดีทุกคนชาลีใจดี ชาลีจริงๆใจดี number one สุดยอด สุดยอด ทุกคนจินนี่จริงๆนิดหน่อย worry มากๆยอม 아니지 จินนี่จริงๆต้องกังวล ทุกคนจินนี่จริงๆต้องกังวลมากๆเพราะตอนนี้ไม่ต้องกังวลจริงๆไม่ต้องกังวล จินนี่จริงๆ ต้องกังวลมากๆค่ะต้องกังวลมากๆค่ะเพราะตอนนี้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลจริงๆ จินนี่ฉันประทับใจ จินนี่จริงๆฉันประทับใจชาลีใจดี ชาลีใจดีมากๆค่ะน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลจินนี่ น้ำตาลจินนี่เก่งมากค่ะจริงๆจินนี่เก่งมาก จินนี่เก่ง จินนี่ไปไปค่ะ ใช่จินนี่ live finish ทุกคนจินนี่ live finish อ่ะ take photo with ขอบคุณค่ะ จินนี่เป็น
จินนี่ bye bye
จินนี่ bye bye 3 2 1
จินนี่ bye bye จินนี่ พี่ชาลีโอเค พี่ชาลีกู้นะ
ชาลีโอเค
พี่ชาลีใจดี
พี่ชาลีใจดี เก่งมากๆทุกคนจินนี่ขอบคุณค่ะ last bye bye ขอบคุณค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
พี่ชาลี say ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Yes ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สบายสบาย
아, 도지 ใจเย็นๆ
Today thank you มากๆมากครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณเพื่อนๆด้วยน่ารักน่ารักทุกๆคนเลย
ขอบคุณค่ะจริงๆ
แต่ว่ามันแต่งรูปได้ไงกล้อง iPhone อ่ะ จริงๆมันแต่ง
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณ